เอ้ย แบบ 100% สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม วันนี้นะทุกคนผมเล่น Facebook นะไถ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 ไป เฮ้ย มีแต่คนเทพๆทั้งนั้นนะทุกคน มีแต่คนจุติ up level โปรแกรมที่ตัวเองใช้ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Photoshop After Effects Premiere Pro Illustrator Maya 3D Max ทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้เป็นไวรัลมากๆนะครับผม ทุกอย่างเป็นสีทองเพราะทุกคนจุติเรียบร้อยแล้วครับ ความเก่งของมันนั้นทุกคนไม่ใช่ทำงานเก่งนะ ดับเก่ง <laughs> Stop working กันแบบเป็นว่าเล่นนะทุกคนแต่วันนี้มายานะครับผมมันเป็นโปรแกรมที่ผมรักมาก ผมจะไม่แซวมันนะครับผม วันนี้ผมจะมาเชิดชูมัน ผมจะพาทุกคนมาสนุกสนุกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมโดยการเปิดโปรแกรมและให้โปรแกรมเราเป็นสีทอง นี่เปิดโปรแกรมให้มันรู้ไปเลยว่าเราอ่ะแม่งเทพที่สุดละเราไม่แซวด้วยเผื่อโปรแกรมมันจะอนุโลมให้เราไม่ให้มันดับบ่อย <laughs> โอเค ก่อนอื่นนะ ว่ามันจะเป็นสีทองยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ หรือเราอยากจะแกล้งเพื่อนนะในห้องเรียนแล้วแอบเอาหน้าเพื่อนไปใส่ในไอคอนนะ เวลามันไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นหน้ามันอะหรือมันเหวอหลับอะเอามันขึ้นโปรแกรมเลย ผมรับรองมัน <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ไปเลย ขั้นแรกเลยนะทุกคนให้เราไปเปิด My Computer เนาะหรือว่า This PC นะครับคราวนี้ใครที่ลงโปรแกรมไว้ไดไหนเราก็ไปที่ไดนั้นเนาะของผมเนี่ยจะไว้ที่ได C นะครับผมไปที่ Program Files นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Autodesk ครับ หลังจากนั้นไปที่ เวอร์ชันมายาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเนาะสำหรับบางคนที่มีหลายเวอร์ชันนะโอเคผม 2020 แล้วกัน แล้วผมก็ไปที่ไอคอนนะครับ หลังจากนั้นให้เรา scroll เมาส์เลือกลงมาครับ เลือกลงมา เลือกลงมา นี่เราจะเห็นชื่อนะครับผม Maya Startup ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ใครใช้ 2020 นะครับผมจะใช้ไฟล์นี้นะ 150 นะครับผมจะใช้ผิดนะถ้าเนี้ยจะไปรันพวกของ 2017 2018 อะไรแบบนี้มันก็จะรันสคริปต์ตัวนี้นะครับผม คราวนี้ใครใช้แบบผมก็ก๊อปออกมาเลยครับ Ctrl C นะครับผมผมจะสร้างโฟลเดอร์ Backup ไว้ก่อน โอเค หลังจากนั้นผมก็จะสร้างโฟลเดอร์อันนึงไว้เผื่อ Backup เวอร์ชันเก่าไปวาง หลังจากนั้นนะครับผมให้เรารูปเนี้ยเข้า Photoshop ได้เลย เราไปเปิด Photoshop เลยครับ โอเค หลังจากนั้นเราเปิด Photoshop มาแล้วเนี่ย ผมจะเอารูป อุ้ย กดผิด <laughs> ผมจะเอารูปของผมนะผมเข้ามาเลย โบ๊ะเข้าไป คราวนี้เราเข้ามาในหน้าตาของ ของ Photoshop แล้วนะครับ ขั้นแรกเนาะให้เราปลดล็อกนี้ก่อนด้วยการคลิกไปที่กุญแจครั้งหนึ่งหรือว่าเราลากลงมาถังขยะก็ได้นะ คลิกปั๊บ ให้ผมจะกดนะครับผมทำการ duplicate layer นะ หรือทำการกด Ctrl J ก็ได้นะทุกคน ผมปิด layer นี้เก็บไว้ backup เผื่อเราอยากจะแก้ไขเนาะ คราวนี้ผมจะเอาเนี่ย ไป เปลี่ยนสีมันให้เป็นค่าขาวดำก่อน ให้มันคำนวณค่าขาวดำนะครับผมปึ๊บ หลังจากนั้นในตรงเนี้ยแล้วแต่คนน่าจะปรับแต่งก็ได้นะครับผม ถ้าภาพนั้นนะครับผมมีสีโทนไหน มันก็จะสามารถที่จะปรับแต่งกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมผมจะมันนิดนึงมาไม่ให้ดำเกินไป หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการ Ctrl J นะครับผม Duplicate มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยแล้วก็กด Ctrl I เพื่อ invert มานะครับ ปึ๊บ นี่มันจะได้ค่าขาวเป็นดำ ดำเป็นขาวสลับกันนะครับผม แล้วคราวนี้ผมก็จะ ใช้ layer ตัวนี้ครับ โบ๊ะเข้าไป แล้วเราจะมาเปลี่ยนสีที่ layer นี้นะทุกคน คราวนี้เราทำการใช้ Effect Color Balance เราจะดึงละ ดึงตรงนี้ให้มันเป็นสีทองนะทุกคน ค่อยๆดึงนะ แล้วเราก็ไปที่ Shadow ค่อยๆดึง เพื่อนๆสามารถ แล้วแต่เพื่อนนะว่าจะอยากได้ทองแบบไหนนะ ใครเป็นพวกทองมากก็ใส่ทองมากนะครับผม ผมไม่รู้นะจอเพื่อนๆเป็นสีอะไร อันนี้อมแดงนิดนึง โอเค ดูเป็นสีทองมากขึ้นเลยนะทุกคน หลังจากนั้นผมจะทำการ merge นะครับผม Ctrl E นะครับผม มันจะ merge เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เราจะทำการหา layer ของมันนะครับผม ผมจะใช้ linear นะครับ แล้วลองเดี๋ยวขอปรับ opacity แล้วมันจะ work ไหม นิดนึง ผมใส่ครับนิดนึง คราวนี้ ของผมมันได้สีทองแล้ว แต่ผมอยากจะปรับแก้มันอีกนิดนึงก็คือไปที่ Effect ครับ ไป double click นะตรง layer ข้างหลังนะครับผม ผมอยากจะ ทำอะไรมันดีอ่ะ Inner Shadow อ่ะ ผมใส่นี่เข้าไปนิดนึง นะโทนสี อันนี้มันได้แล้วแต่ผมเปลี่ยนสีให้ชัดๆก่อน นี่ผมจะเอาขอบข้างนอกนะทุกคน ให้มันเกิดสีขึ้นมา อันนี้เอาสีนี้ประมาณนี้แหละ หรืออมเลย มืดหน่อย โอเค ประมาณนี้ อยากให้เข้มประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะไป save นะครับทุกคน ผมจะไป save เฮ้ยแต่งเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า สร้าง layer มาหนึ่งสร้าง layer มาหนึ่ง นะครับผมทำการ paint นะครับทำ paint ผมจะเนี่ยเราจะ paint อย่างนี้ถ้าใครมือตรงก็ paint ให้มันตรงๆนะ ผมเป็นคนสายตาเอียงนะทุกคน <laughs> ผมจะคลิกครั้งหนึ่งนะ แล้วผมก็กด shift นะครับผมแล้วก็ปล่อยปุ๊บ นะครับผมกด shift ครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ปล่อย เอาใหม่ คลิกครั้งหนึ่ง shift แล้วก็ปล่อย ไม่ตรงเลยทุกคน shift ครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อย อย่างเงี้ย คลิกครั้งหนึ่ง shift แล้วก็ปล่อย ประมาณนี้ เอาประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการ ไปที่ ฟิลเตอร์นะครับผมทำการเบลอ ผมจะเบลอมาเล็กน้อย Gaussian blur แล้วกันนะครับผม นี่ เราจะเบลอมาเล็กน้อย ให้มันมี ramp ของแสงหน่อย นะครับผม แล้วลองมาปรับตัวนี้ เอามากเอาน้อยก็แล้วแต่เรานะ โอเค ผมชอบละ โอเค ผมชอบละ คราวนี้เราทำการเซฟครับ เมื่อกี้เราโอแล้วนะ คราวนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ว่า new ปุ๊บนะครับผม ซึ่งชื่อเนี่ย ผมจะให้มันเป็นชื่อเดิมเลยนะทุกคน เราไปที่ไฟล์ png ครับ กดเซฟปั๊บ โบ๊ะเข้าไป เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับทุกคน เราไปที่ โฟลเดอร์นี่ สีไอคอนใหม่ของเรา แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้ เราก็ Ctrl C นะครับผม มา Copy วางแทนเลย Copy วางแทนเลย กดปุ๊บ น้องเป็นสีทองแล้ว คราวนี้เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง Enter เฮ้ย แบบ 100% มายาแบบ 100% นี่ เทพอย่างเราไอคอนมันต้องไม่ธรรมดา เห็นไหมทุกคน ไอคอนมันต้องไม่ธรรมดา มันต้องเป็นสีทอง แค่นี้นะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็ทำตามกันได้ใช่ไหมทุกคน ก็แล้วแต่ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้เลยนะ ของผมมันแบบว่าเป็นระดับที่แบบเลเวล100อ่ะ ทำงานแบบระดับจุติแล้วจุติอีกอะไรแบบเนี้ย มันมายามต้องไม่เหมือนคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ต้องเป็นสีทองฮะ เพราะผมเป็นพวก ทองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่ะคงเอาไปประยุกต์ใช้นะ ผมก็ไม่รู้เลยจะไปทำอะไรอ่ะ แต่ว่าตอนเรียนอ่ะ เอาไปแกล้งเพื่อนทุกคน เวลาเพื่อนมันหลับนะ แอบถ่ายมัน เสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็เอารูปมันไปใส่นะ ไว้ในห้องที่แบบเราเรียนนะทุกคน เวลามันเปิดโปรแกรมที่มันเรียนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นมายาก็ได้ โปรแกรมอื่นก็ได้ มันจะเป็นหน้ามันหน้าเหวอ เอ้ย เท่นะทุกคนให้มันเข็ดไปแล้วมันหลาบจำไปเลยพวกหลับในห้องเรียนเนี่ยต้องโดนทำโทษแบบนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงสนุกกับคลิปนี้นะ เราก็ทำอะไรที่แบบว่าไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนเนาะ ก็ค่อยๆทำกันไป ส่วนความรู้ในช่องนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะ <laughs> ผมหวังว่าในคลิปนี้ก็คงมีความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนั่นแหละเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรืออยากแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปแชร์เลย ไปแชร์เพื่อนคนอื่นให้ดูด้วยว่าเพื่อนเราหลับจะได้แกล้งเราคืน <laughs> สำหรับวันนี้ Legacy บ๊ายบายครับ
My soul meets the sound, loud enough to quiet the thunder. A love with no doubt, and now I'm never gonna slow.